สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมารีวิวแว็กนะครับเปลี่ยนสีผมนะครับ ก็เฮียมีความคิดบ้าๆเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับอยากจะทำสีผมนะครับ แต่ว่าขี้เกียจไปนั่งแบบนั่งที่ร้านสักสองสามชั่วโมงเงี้ยไปนั่งกัดสีแล้วก็แล้วก็เหมือนมาย้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเคยย้อมเคยดัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่า สองสามวันอ่ะ ผมมันแตกเป็นเม็ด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  แล้วผมแล้วผมเราไม่เคยดูแลผมเลยอยากอุตริอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกแบบเออคันหัวอีกแล้วอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองสั่งมานะครับ เป็นครีมเปลี่ยนสีผมนะครับ เป็นแว็กนะครับอ่าเป็นแว็กอ่าเป็นเหมือนแว็กแต่งผมอะไรเงี้ยที่มันมีผสมสีมานะครับอ่าแวนจินนะครับผมน่าจะเป็นของประเทศจีนนะครับผม โอเค เดี๋ยวมันยังไง เดี๋ยวเฮียมารีวิวให้ดู อันนี้เฮียสั่งเป็นสีสุดฮิตเลยนะฮะ สีออกเทาๆนะครับผม ก็จะมีห่อฟอยล์มาให้นะ แบบนี้ เกะก่อน อ่ะ ข้างในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นออกสีโคลนๆหน่อยนะครับผม นี่อ่ะ เดี๋ยวลองมาใช้ดูเป็นยังไงนะครับ เออ มันสีออกเงินๆเนาะ เนี่ยเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแบบสีเหล็กอะเออ สีของตะกั่วอะไรประมาณเนี้ย ก็ไปหาในเอ่อ Lazada นะครับ Shopee นะครับ ออนไลน์มีหมดนะครับผม แต่ที่จริงเขาบอกว่าให้ให้ให้แบบใส่ในในศีรษะที่แบบผมเส้นผมที่มันแห้งแล้วนะแต่ว่าพอดีเฮียเพิ่ง เพิ่ง <laughs> เพิ่งกินไปเมื่อกี้เหงื่อแตกแล้วก็ก็เลยแบบเออมันก็ ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะสำหรับคนที่สำหรับเฮียก็ไม่ค่อยชอบแบบเออมันก็มีสีสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนเย็นเรารู้สึกแบบไม่ไม่อยากไม่อยากมีสีผมแล้วอะแล้วก็ไปล้างออกด้วยแชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ดู ดูเราดูแบบ ดูดูดีดูดูเฮียดูดูดีขึ้นไหม ไม่อยากไม่อยากว่าตัวเองอะแต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นนะแต่จากที่ไม่ใส่อะเมื่อกี้ผมแบบผมแบบปกปกศีรษะอะไรเงี้ยผมหน้าผากอะเออแต่พอแบบใส่ปุ๊บเออมันก็จะทรงมันก็ดูง่ายขึ้นนะมันก็ดูเรียบร้อยขึ้นแต่ว่าสีนี้แบบไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่เลยนะ เออ ถามว่ามันเห็นไหมมันก็เห็นนะแต่ว่าอันนี้คือเปิดไฟไว้อะมันก็ มันก็มันก็ไม่ค่อยชัดอะแต่ว่าเออมันผมมันก็ เห็นว่าสีมันเปลี่ยนจริงๆนะครับเป็นแบบนี้ ก็เลยมา รีวิวให้ดูนะครับว่าเออมันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ใช่เหมือนในในรูปที่แบบที่มันที่ที่มันที่มันขาวทั้งหัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันเหมือนดำแหละแต่ว่ามันเป็นประกายเป็นประกายมากขึ้นแต่ถ้าคนที่เป็นกัดผมมาแล้วสีอ่อนกว่านี้แล้วลองใช้แบบนี้ดูอ่ะมันก็จะเห็นชัดนะแต่ว่าถ้าเป็นผมสีออกเราออกเทาๆอยู่ออกดำๆอยู่แล้วอ่ะบางทีมันมันเหมือนได้ประกายเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับก็มันอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ว่ามันก็แต่งผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นไหมแต่แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ได้ แต่ก่อนดำหมดใช่ป่ะตอนนี้ก็ก็ ก็แบบ สีมันเกิดขึ้นอย่างงี้นะครับก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับอาจจะมันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนแบบที่โฆษณาแบบปอดแบบ ขาวแบบ ทั้งหัวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนประกายขึ้นมาแล้วก็แค่นี้เราก็โอเคแล้วอ่ะเราไม่ได้แบบคิดอะไรมากแค่แบบเออรู้สึกแบบคันอยากอยากทำผม <laughs> อยากทำสีผมแต่ว่าไม่ไม่ไม่อยากเสียเวลาแบบไปนั่งทำ ทำสีอะไรเงี้ยแล้วมันก็เปลี่ยนไม่ได้เงี้ยเออพอรู้สึกแบบทำเสร็จแล้วก็เออก็ก็รู้สึกดีอ่ะเออแค่นั้นเองนะครับลารีวิวให้ดูนะครับใครที่สนใจก็ไปหาในใน Shopee ออนไลน์ดูนะครับว่าเป็นยังไง ฮะโอเคครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ